วันนี้เราก็จะมาตรวจ ATK กันนะครับ ว่าผมเป็นหรือเปล่านะ นี่ โอ้น้ำมันจะหกไหมเนี่ย ไม่หกไม่หก นี่ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องราชาไก่น้อยนะครับพอดีเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปอะไร คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ขอบอก วันนี้เราจะทำการตรวจ ATK กัน ผมก็ได้ทำการตรวจไปหลายรอบแล้วนะ ทั้งของโรงเรียนแล้วก็ทั้งที่บ้านนะครับ ก็วันนี้เนี่ย เมื่อวันศุกร์ผมไม่ได้ไปเรียน แล้วคุณครูประจำชั้นผมเนี่ยฝาก ATK มาตรวจ ก็คือวันอาทิตย์นี้นะครับ เป็นวันที่ผมเนี่ยจะต้องสอบ O-NET นะ เขาก็เลยส่ง ATK มาให้ตรวจนะครับ วันนี้เราก็จะมาตรวจ ATK กันนะครับ ว่าผมเป็นหรือเปล่านะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มตรวจพร้อมๆกันเลยนะครับ ดีดนิ้วฮะ เพื่อป้องกันเราจะใช้ ถุงมือนะครับ เป็นถุงมือยาง เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหมถุงมือยางนะ ไม่ใช่ถุงครับขอบอกไม่ใช่ถุงเนี่ยถุงมือยางเห็นไหม เห็นไหม นี่ถุงมือยาง ไม่ใช่ถุงครับขอย้ำไม่ใช่ถุงยางครับ มาเราจะทำการใส่ไปเลย เอามือนี้ก่อนละกัน โอ้โห มือผมก็ใหญ่จริงๆงั้นขอเวลาใส่ถุงมือยางแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้เราใส่ถุงมือเสร็จแล้วเห็นไหม โอ้แต่ร้อนมือมากเดี๋ยวเราขอเอาถุงมือที่เหลือเก็บก่อนนะครับ มาเราเริ่มทำการตรวจกันเลย ขั้นแรกให้เราทำการแกะถุงมาก่อน แกะถุงที่มันใส่อุปกรณ์มาก่อนนะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ATK ผมไม่ได้ซื้อมานะเป็นของทางโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่ใครจะมาเอาก็ได้นะหมายถึงว่าเด็กนักเรียนภายในโรงเรียนเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องตรวจนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้เด็กนักเรียนเนี่ยติดโควิดนะ ให้เราทำการ แกะอันนี้นี่ ก็อย่าเพิ่งแกะดีกว่า อย่าเพิ่งแกะนะครับ แล้วเราก็ทำการ แกะที่ตรวจ นี่ อุ้ยฉันจะทองเป้ารอล่ะ ที่ตรวจนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ใครอยากกินบ้างผมให้ ล้อเล่นมันกินไม่ได้นะ และเขาจะให้เอาถุงนะใส่อุปกรณ์ที่เราตรวจเสร็จแล้วแล้วก็มัดหนังยางอันนี้เดี๋ยวไว้มา ขั้นตอนที่สุดแปลกและพิสดารนี่ครับที่แหย่จมูกผมบอกเลยถ้าใคร
จับมือหลับตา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  one สุดยอดสุดยอดสุดยอดเก่งมาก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 เก่ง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 สุดสุดเก่งสุดสุด number one ยอด
เราก็ทำการเอาเนี้ยแย่ ลงไปนะ เดี๋ยวขอแกะนี้ก่อนนะครับอ่ะแกะนี้แล้ว อย่าเพิ่งเอานี้ใส่ลงไปนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะแต่ตอนผมตรวจมันเป็นแบบนี้ให้เราทำการเงยหน้าขึ้นเงยหน้าแต่ว่าอย่างนี้นะเงยหน้าขึ้นอย่างนี้และก็เอานี้เข้าไป เสียวแก แย่เข้าไปเลยนะครับ จะร้องไห้เห็นหน้าผมไหม จะร้องไห้เมื่อเราทำการแหย่จมูกเสร็จแล้วเนี่ย น้ำตาจะไหล เมื่อเราทำการแหย่จมูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการเอาเนี้ยลงไป ปั่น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 อย่างนี้ จากนั้นเอานี้ทิ้งครับ และเราก็ทำการปิดฝา หมุนหมุนหมุนให้แน่น หมุนให้แน่น หมุนให้แน่นฮะ หมุนให้แน่น ไม่ใช่แน่น หมุนให้แน่นแน่น โอ้ย เมื่อหมุนแน่นแล้วเนี่ย ให้เราทำการ เขย่า เขย่าให้ทั่ว ท่านี้คุ้นๆนะ ท่านี้ผมคุ้นๆจังเลยอะแก เขย่าครับ เมื่อเขย่าจนได้ที่แล้ว ให้เราทำการเปิดฝาตรงนี้ เห็นไหม มันจะมีฝา นี่ ขาวๆเนี่ยเห็นป่ะ ทำการเปิดฝาออก และทำการหยดลงไป ตรงแผ่นที่มันรองตรงเนี้ย เนี่ย หยดลงไป ทำการหยดฮะ เดี๋ยวหยดให้ดู เดี๋ยวหยดให้ดู มีน้ำออกมาแล้ว ดูในกล้อง ดูในกล้อง น้ำไหม มือผมออกจะสั่นนิดนึงนะ เอาละ โอเค เดี๋ยวรอผลก่อนนะครับ โอ้โห ตอนนี้ขึ้นมาอย่างเร็วๆ ตอนนี้ขึ้นมาแบบเร็วมาก อันนี้ทำการปิดฝาแล้วก็ทิ้งฮะ เดี๋ยวเรามารอดูผลพร้อมกัน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมรอดูนะครับ มา เดี๋ยวเตรียมกล้องก่อน เดี๋ยวจัดกล้องใหม่ก่อน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตบมือ ท่านผู้ชมก็คงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าผมไม่ได้ติดโควิดนะ นี่ โอ้ น้ำมันจะหกไหมเนี่ย ไม่หก ไม่หก นี่ ขอปิดหน้าก่อน เห็นไหม 1 ขีด ไม่เป็นนะครับ อย่าเพิ่งรังเกียจกันนะ ผมไม่ติดโควิดนะครับ ก็เมื่อเราทำการตรวจอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำมาใส่ถุงนี้เลย และใส่ลงไปอย่างนี้ และก็มัดถุงให้แน่นนะครับ โอเค มัดถุงให้แน่น มัด มัด ต้องมัดให้แน่นฮะ โอเค นี่มันก็จะอยู่ในถุงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากเข้ามาดูช่องผม แล้วก็เอาวิธีนี้ไปใช้เนี่ย ก็สามารถเอาไปใช้ตามวิธีที่ผมทำได้เลย หรือไม่ ถ้าใครดูคลิปผมไม่ทันเนี่ย ก็ไปดูช่องอื่นหรือช่องที่เขาสอนทำโดยเฉพาะนะครับ ก็ยังไง เห็นไหม ผมไม่ได้ติดโควิดนะครับ แม้แต่โรคร้ายเนี่ยเราก็อย่าไว้วางใจนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ติดเนี่ย แต่เราก็ต้องหัดดูแลตัวเองแล้วก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ จะไปไหนมาไหนก็ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ตอนนี้หน้ากากอนามัยมีขายตามท้องที่ทั่วไปเลยนะ เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่มันกลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันเราไปแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างมีสาระนะ ถึงแม้ว่าจะมีมุกหยอดๆออกไปมั่งก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบกันรักกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งคริสต์มาสให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย